เข้าใจอย่างท่องแท้ไม่ไปตกเป็นเครื่องมือ ซึ่งเราแบ่งออกเป็น4กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มที่ 1 เป็นเรื่องของภัยพิบัติ อันนี้ก็ชัดเจนนะฮะจะเกิดอันตรายต่อชีวิตทรัพย์สิน ถ้าเราแจ้งช้าก็จะเกิดปัญหากับพี่น้องประชาชน กลุ่มที่ 2 เป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าการเงินการธนาคาร ก็ทราบดีว่าในโลกปัจจุบันเราจะมีการถูกหลอกลวงนะครับการถูกปลอมเฟซบุ๊กปลอมทวิตเตอร์ปลอมไลน์เพื่อที่จะมาหลอกลวงประชาชน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยพี่น้องประชาชนในเรื่องของด้านเศรษฐกิจนะครับ กลุ่มที่ 3 เป็นเรื่องของกลุ่มสุขภาพ ปัจจุบันอันนี้เป็น hot issue ที่สุดก็คือจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ มีการหลอกลวงมากที่สุด การหลอกขายเครื่องสำอาง การขายยาต่างๆ ที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องนำข้อมูลจริงจากแหล่งข่าวเช่นกระทรวงสาธารณสุขจากกรมอนามัยหรือจากหน่วยงานต่างๆ มายืนยันนะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มในเรื่องของนโยบายภาครัฐและความมั่นคงครับรัฐออกนโยบายอะไรออกมา อาจจะถูกบิดเบือนไปคนนโยบายคนละครึ่งจะถูกบิดเบือนไปเป็นเรื่องอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยในเจตนาศูนย์นี้ก็จะเป็นแหล่งที่จะเป็นศูนย์กลางในการสร้างความจริง เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีเครือข่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ข่าวที่เผยแพร่ก็จะช่วยกันตรวจสอบแล้วก็ช่วยกันยืนยันจาก แหล่งข่าวทั้งหมดจากสมาชิกเครือข่ายทั้งหมดทั้งส่วนกลางและภูมิภาครวมๆทั่วประเทศไทยเราก็จะ แจ้งให้พี่น้องประชาชนได้สามารถทราบข่าวจริงครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่เราดำเนินการครับ
ครับตลอด1 ปีที่ผ่านมาทางศูนย์พบเรื่องอะไรที่ดูแล้วน่ากลัวที่สุดนะครับ
ครับใน 4 กลุ่มที่ผมกราบเรียนนะครับ กลุ่มที่มีเปอร์เซ็นต์มากที่สุดประมาณเกือบ 60% ก็คือกลุ่มเรื่องทางด้านสุขภาพ นะครับ เรื่องการ ขายยาการปลอมแปลงเครื่องสำอางอะไรต่างๆนะครับ รองลงมาก็เป็นเรื่องของกลุ่มนโยบาย ภาครัฐและความมั่นคง เอานโยบายซึ่งเป็นนโยบายเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วข่าวปลอมเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่าข่าวบิดเบือนเนี่ย จริงเมื่อ 3 ปีที่แล้ว แต่มาพูดในปัจจุบันก็ถือว่าเป็นข่าวบิดเบือนแล้ว เป็นกลุ่มที่2นะฮะแล้วก็อันดับ 3 ก็จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องการเงินการคลังการธนาคารนะครับที่จะถูกหลอกลวง แล้วสุดท้ายคือเรื่องภัยพิบัตินะครับเพราะว่าภัยพิบัติเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถตรวจสอบแหล่งข่าวได้อย่างชัดเจนเมื่อเช้านี้ทางอดีตท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาก็ท่านบอกว่าถ้าต้นข่าวสามารถแก้ข่าวได้ทันทีก็สามารถที่จะแก้ปัญหาข่าวปลอมในโลกออนไลน์ได้อย่างรวดเร็วทันเวลาขึ้นนะครับ
ครับผมประชาชนที่ใช้โซเชียลจะรู้ได้ไงว่าข่าวจริงข่าวปลอมแล้วจะควรจะแก้ไขยังไง
จริงๆจริงๆผมสรุปง่ายๆว่าเราควรจะเช็คสัก4แหล่ง แหล่งแรกคือแหล่งข่าว นะฮะเมื่อท่านได้แหล่งข่าวท่านได้จากคนที่น่าเชื่อถือหรือไม่จากสมาชิกในครอบครัวหรือไม่ นะครับ แหล่งข่าวนี้มีสิ่งอ้างอิงหรือไม่ นะครับอันที่2คือข่าวที่ปรากฏ ในโลกออนไลน์เนี่ยหวังผลอะไร นะฮะมีประโยชน์แอบแฝงหรือไม่หวังผลกำไรหรือไม่นะครับมีการชักนำไปในสิ่งที่ให้เกิดความยั่วยุ หรือให้เกิดความรุนแรงต่อบ้านเมืองหรือไม่ เพราะฉะนั้นเราตรวจสอบ2อันนี้คืออย่างที่2นะฮะอย่างที่ 3 คือ over ผมใช้คำว่า spot นะฮะ S P O แล้วก็ T over ก็คือหมายถึงว่าข่าวมันจะเกินความจริง จะสร้างความตื่นตระหนกนะครับ over มากกรุงเทพจะอุณหภูมิ8ถึง10 องศา ซึ่งเราอยู่กันมา 20-30 ปีกรุงเทพเราไม่เคยอุณหภูมิขนาดนั้นเป็นข่าวที่จะเกินความจริง อันนี้เรา ต้องตระหนักก่อนเลยว่ามันจะเป็นข่าวปลอมไม่ควรแชร์ ไม่ควรโพสต์ และสุดท้ายคือ T คือเรื่องของเวลา ข่าวนี้อาจจะเป็นข่าวจริง แต่ว่าที่ผมกราบเรียนเบื้องต้นว่าอาจจะพูดเมื่อ 3 เดือนที่แล้ว แต่มาพูดในวันนี้ นะ3 เดือนที่แล้วไม่มีนโยบายคนละครึ่ง ใช่ไหมฮะหรือเอานโยบายของเก่ามาพูดในวันนี้ แล้วก็บิดเบือนให้เกิดการหลอกลวงประชาชนต่อไป เรื่องสถานที่นะครับ spot เรื่องสถานที่ด้วยสถานที่นั้นมาจากที่ใด เอาภาพในประเทศอื่น มีคนล้มที่เกิดจากโควิด จากประเทศอื่นมาเป็นว่าเป็นคนล้มในประเทศไทย อันนี้ก็เป็นข่าวปลอมด้วยเช่นกัน ก็เช็คจากประมาณ4 spot นะฮะ source แหล่งข่าว profit คือผลประโยชน์ ตัว O over แล้วก็ตัว T คือเรื่องเวลาครับ
ครับส่วนในเรื่องโควิดที่เชียงใหม่ฮะอาจจะเกิดผลกระทบการท่องเที่ยวเนี่ยตรงนี้เป็นข่าว
ตรงนี้ก็อยากจะให้พี่น้องสื่อมวลชนกับสมาชิกในโลกออนไลน์ช่วยกันเผยแพร่ด้วยนะครับ อยากให้ติดตามข่าวสารจากศูนย์ศบคหรือทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งข่าวตรงว่า จังหวัดที่ติดชายแดนขอบประเทศเพื่อนบ้านแล้วจะได้รับผลกระทบ จังหวัดนั้นจะมีผลกระทบมากเนี่ยผมอยากให้พวกเราช่วยเช็คแหล่งข่าวก่อนอย่างที่ผมได้เรียนเบื้องต้นว่าการตื่นตระหนกอาจจะทำให้วันหยุดที่ทางรัฐบาลจะกระตุ้นให้มีการท่องเที่ยวเนี่ยไปยกเลิก วันลาที่จะไปท่องเที่ยวในจังหวัดต่างๆ ที่เราคิดว่ากลุ่มเสี่ยง แต่จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ได้กระทบ อย่างนั้นก็ได้นะฮะเพราะว่ากลุ่มเสี่ยงประเทศเราค่อนข้างจะโชคดีคือเราประชาชนให้ความมือในเรื่องของการสวมหน้ากากนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเกิดกลุ่มเสี่ยงพวกนี้เนี่ยอยากให้เช็คข่าวก่อน แล้วก็ ครอบครัวเราจะไปเที่ยวจองวันหยุดยาวที่จะเกิดวันที่ 10 ใช่ไหมฮะ10 11 12เนี่ยก็ทำให้เรายกเลิกไป เพราะฉะนั้นเช็คนิดหนึ่งทางโรงแรมก็จะขาดรายได้ ทางสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่จะมีประโยชน์ให้กับประเทศไทยก็จะขาดรายได้ด้วยอันถ้าเราสามารถตรวจสอบได้จากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมของศูนย์ประสานและแก้ไขปัญหาข่าวปลอมของเรานะครับเรามีทั้ง 4 ช่องทางคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไลน์เรื่องของ Facebook Twitter แล้วก็เว็บไซต์นะครับ อันนี้ก็
ตอนนี้มีดำเนินคดีอะไรกันบ้างเนี่ย
ในเรื่องของคดีนะครับเราจะมีทางตำรวจผู้ประสานงานตำรวจระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับกระทรวงดิจิทัลมาปฏิบัติงานประจำเราจะมีการประชุมกันติดตามทุกวัน แต่อยากจะเรียนอย่างนี้ฮะเจตนาของศูนย์ประสานและแก้ไขปัญหาข่าวปลอมเราอยากให้โลกออนไลน์ได้รับข่าวจริง แต่ว่าเมื่อมีผู้กระทำผิดเราก็จะส่งต่อให้ทางเจ้าที่ตำรวจ ก็จะเดี๋ยวตอนแถลงข่าวตำรวจก็จะมีว่าเราสามารถพิสูจน์ตัวตนได้นะครับ เราสามารถไปจับกุมไปตักเตือนไปให้แก้ไขได้ แต่นี่ทางพี่ๆตำรวจก็คงจะมานำเสนอในตัวเลขที่ผ่านมา โดยเฉพาะโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมีคนเผยแพร่ ทำให้คนตื่นตระหนกอย่างมากทางพี่ๆตำรวจก็จะมาช่วยทำให้ เปอร์เซ็นต์หรือจำนวน Fake News ที่ปรากฏในโลกออนไลน์ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ครับแล้วตอนนี้ประชาชนจะรู้ยังไงว่าปลอมไม่ปลอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เมื่อกี้ที่ผมได้เรียนในเบื้องต้นนะฮะมันจะมีอยู่
ใช่ไหม
ผมใช้คำว่า spot
ครับ
เช็คแหล่งที่มาของข่าวมาจาก ส่วนราชการไหม มาจากเขาปลอมมาหรือเปล่าเว็บไซต์ท่านพอจากเว็บไซต์ URL นี้มันปลอมจากเว็บเป็นเว็บไซต์ปลอมหรือไม่ ตัว P คือข่าวที่ออกมาเนี่ยมีผลมุ่งผลประโยชน์อะไรหรือไม่มาค้ากำไรมาเชิญชวนซื้อขายตัว P นะฮะ spot ส่วนตัว O over ข่าวที่ออกมาแบบเกินความจริงเนี่ยเชื่อไปก่อนเลยว่าเป็นข่าวปลอมก่อนที่จะแชร์ต้องอ่านให้ดีเช็คข่าวให้ดีส่วนสุดท้ายคือตัว T ก็คือเรื่องเวลา หนังสือกระทรวงมหาดไทยเซ็นเมื่อสิงหาแต่เอามาปนกับข่าวเชียงใหม่นะเดือนธันวาอะไรอย่างเงี้ย บอกว่าสิงหาให้ระวังจังหวัดประเทศเพื่อนบ้านอันนี้เป็นสิ่งที่เรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องของพื้นที่นะครับเดี๋ยวจะมีการพูดในเวทีรอบหนึ่งนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ปัจจุบันนี้ศูนย์มีสมาชิกกี่คนครับและ
จริงๆสมาชิกเครือข่ายที่เป็นภาครัฐเนี่ยกับภาคเอกชนเนี่ยเกือบ400 คนแล้วก็เราไปทำอีกในจังหวัดในแต่ละภูมิภาคก็เป็นหลักพันที่แต่ว่าในกลุ่มไลน์เนี่ยเราเป็นหลัก2 ล้านที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์ของเราคือในกลุ่มไลน์เนี่ยสามารถที่จะมาตรวจสอบได้นะครับ
จริงๆต้องเข้าใจว่าปัญหาเนี้ยมันจะมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือกลับเรียนอย่างนี้นะครับโลกออนไลน์มันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันเราเพราะฉะนั้นการที่จะเผยแพร่ข่าวปลอมมันทำได้เร็วมาก
ครับ
แต่ถ้าสังคมออนไลน์เราไม่ช่วยกันตรวจสอบ คือข่าวปลอมไม่มีวันหมดไปจากประเทศหรอกการนินทาคนไม่มีหมดไปจาก ทุกประเทศเป็นเหมือนกันหมดไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยมันการนินทาการใส่ร้ายการกลั่นแกล้งกันเนี่ยมันมีแต่ว่าถ้าสังคมเราช่วยกันเราช่วยกันตรวจสอบช่วยรายงานและช่วยแอนตี้คนที่กระทำผิดคนที่ส่งข่าวที่ไม่ถูกต้องก็จะทำให้โลกออนไลน์ของเรา มีความสงบสุขตรงนั้นนะครับ
ครับท่านครับขอภาพนิ่งนะภาพนะครับ
ขอภาพนิ่ง
ภาพนิ่งทั้งหมด
ด้านนี้ก็ได้
ค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญนะคะนักข่าวที่เก้าอี้นะคะเพราะว่าจะถึงกำหนดการนะคะในการแถลงข่าวนะคะ
จะเสียนหมดเชิญครับเชิญครับ มันเหมือนการถ่ายทั้งหมดเลยนะเชิญครับเชิญด้วยเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ขอเดี่ยวท่านหนึ่งก่อนนะคะขออนุญาตเดี่ยวท่านหนึ่งค่ะ
เชิญครับเชิญนะ เดียวเลย
ท่านขาขออนุญาตเดี่ยว ค่ะโอเคท่านขา
มาทีเดียวเลยครับ
ขอบคุณนะคะท่านขา
เจ้านายครับขออนุญาตเชิญนะ
เครื่องหมาย
เชิญ
ทีเดียว
ต่อต้านข่าวปลอมจะ
ค่ะ
นะครับได้ดี
เป็นอย่างนี้นะ
อ๋อได้ค่ะโอเค
ครับ ตรงนี้ด้วยนะครับขอกล้องนี้นะครับหนึ่งสอง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ภาพหนึ่งนะครับท่านหนึ่งสอง
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ท่านขาหนูขอได้ไหมขอโอเคท่านยิ้มให้หนูค่ะ
ครับ
ค่ะเชิญ
ขออนุญาตครับ
ค่ะ
ขอภาพหมู่รูปนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวขอเชิญเป็น session นิดนึงนะคะ
ทีเดียวครับ ไม่ได้ ภาพหมู่ภาพเดียวเชิญครับพวกผมจะได้กลับวันนี้มีงานกัน เชิญนะทางนั้นมาแล้วเชิญเชิญเชิญนะลูก เชิญทั้งหมดเลย
หนูเชิญคุณก่อนค่ะเชิญก่อนค่ะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ขออนุญาตเนี่ย
เชิญท่านก่อนค่ะ
แป๊บเดียวผมต้องไปกันแล้ว
ค่ะ
ยืนจะแบ่งสามสามโอเคจบครับชิดกันหน่อยลูกชิดกันหน่อย ได้ครับพร้อมครับตั้งครับเรียบร้อยหนึ่งครับสอง ลูกนะครับ
ท่านค่ะขออนุญาตนะคะเดี๋ยวนะคะท่านคะ
ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
นะคะหลายกล้องนะคะ
กล้องนะครับขอบคุณนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ
ให้พี่ยืนบอกนะ ยืนนะโอเคท่านค่ะสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตตรงกลางนิดนึง ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ
ก็ไม่ มีไปฟัง